สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเครน KATO 50 ตัน แล้วก็25 ตันครับ กำลังจะเล่น ต้นกระบาก นี่ครับ เดี๋ยวจะเกาะตรงไหนนี่ เดี๋ยวมันจะดีดนะพี่น้องเพราะว่าจะโดนสายไฟนี่ อันตราย NK 500E-3 ครับ KATO ปรีพานทิพย์วงศ์ จัดให้ โอ้ ดูคนเลื่อยนะ นี่ครับ เอาบ่มัดบ่ป๋า มัดไหมนี่ นี่มันล่มก่อนดิ <laughs> มัดก่อนว่าหัวหน้า <laughs> เอากระเช้านะ โอ้ เอาพันเลยครับพันเลยพี่น้อง โอ้ดูคนขับนะ คนขับเก๋าทั้งนั้นครับนะ เก๋ากันหมดเลย V8 น้อง320พลังม้ามิตซูบิชิ อ่ะ โอ้จะอยู่ไหมนี่ ตัวนี้ตัวสำคัญนะครับ ตอนแรกไม้น่าจะดีมากแต่ว่าไม้เป็นโพรงนะพี่น้อง ต้นกระบากเป็นรูครับเป็นรูตรงกลาง โอ้ดีแล้วที่ตัดไม่งั้นลมมาเนี่ย เป็นเรื่องครับ อ่ะ รวมด้วยช่วยกัน จะขึ้นกระเช้าไหม ทำเรือได้ไหมน้อง เพราะเป็นโพรง รูดก่อนครับรูดก่อน คนตัดก็ตัดไปเพราะว่า ต้องพาออกให้หมดไม่งั้นจะ รถจะจราจรติดขัดนะครับเอ้า KATO 25 ตันครับรถกระเช้าก็ใช้เป็นเครนก็ได้อันนั้นโอ้ MR รุ่นใหม่ MR 250 SP โอ้หลุดเด้ ตัดก็ตัดไป เดี๋ยวเหวี่ยงล้มเลยครับ ตรีทาน ทิพย์วงศ์ก็อยู่บ้านกวดบุรีรัมย์พี่น้อง ได้ที่จะสนใจ เรียกใช้บริการก็สอบถามได้ครับนะ อยู่ใกล้ๆบ้านป่าชาติเจริญทรัพย์เนี่ยครับ เกาะไว้ให้มันดีดครับนะ เดี๋ยว ถ่ายนิดนึง โอ้อากาศร้อนน้องร้อนเหมือนเดิมครับ KATO 2 คันเลย ขวางทางนะน้องแต่ว่าใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงเสร็จครับ ร่วมด้วยช่วยกัน รถกระเช้า <laughs> ก็ทำหน้าที่เสร็จแล้วครับ เป็นเครนก็ได้เป็นกระเช้าก็ได้ครับตัวนั้นตัว SP ปัจจุบัน KATO ก็ไม่ค่อยเจอครับนะเจอแต่รุ่นเก่าๆรถขุดก็มีรถขุดก็ไปทันทับอยู่ที่ แดนแผ่นดินใหญ่โอ้ป่านักเลื่อยนี่มืออาชีพเลยครับ เอาไปใส่ อะไรนี่ เอาทำไรนี่ <laughs> โอ้มันก้นเลยเนาะ ก้นสาวเลย โอ้ <laughs> มีตาครับ เราจะผ่านแล้วครับ บังเอิญข้างในเป็นพลวงก็เลยง่ายหน่อย ใหญ่ครับ3 คนโอบนะ เครนก็ช่วยได้เยอะพี่น้อง เครนมาแต่เช้า และดูอีกมุมหนึ่งครับ นี่ครับ KATO ทำไว้ โอ้แรงดีครับ อ๋อ ไล่แล้วครับ เหลืออีกซีกหนึ่งครับ นี่ครับดูอีกมุมหนึ่งพี่น้อง ดึงไว้นะครับ เกาะดึงไว้ อ๋อ จะขาดไหมน้องจะขาดไหม ยังไม่มีวี่แววครับ ทางนี้เก็บของแล้ว อ๋อ หักหน่อยครับ ยกเยกหน่อย ทับเลื่อยครับ เหลือแค่ท่อนเดียวเอ้ย ติดตรงไหนเนี่ย ป๋าเริ่มจะเหนื่อยแล้วครับนะ เดี๋ยวพาใหม่ <laughs> เครนก็เกาะไว้นะน้องเกาะไว้ครับเนี่ย โอ้เลื่อยเนี่ยแรงดีครับ ดึงหน่อยโยกหน่อย อ่ะ โยกครับโยก โยกเขาเลยโยกเลย อีกนิดครับ โอ้ลูกแกนกับอ๋อโอ้ โอ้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 ไปดูแล้วไปดูแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย แจมแจมแจมครับเนี่ย โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ โอ้เป็นโพรงครับนะ อ๋อ โอ้โพรงปลวกขึ้นนะน้องมาดู อ้าวปลวกอ่ะ เดี๋ยว ใช่ปลวกไหมลูกพี่ ปลวก <laughs> โอ้ปลวกขึ้นต้นไม้เป็นๆเลยครับ มีตัววะมีตัววะล่ะเตะเบิ้ง ไม่มีเนาะ ไม่มีตัวปลวกนะ ใส่เบิ้งล่ะ โอ้มันตายหมดแล้วปลวกหรือว่ามันหนีครับ โอ้โหไม้เป็นโพรง ดีครับที่ไม่หักพังนะ ก็ไปปาด ทำเฟอร์นิเจอร์ได้ครับนะ <laughs> ปลวกกินข้างในครับนะ แต่ตัวปลวกไม่มีนะ จบด้วยดีครับ
พญาปลวก เป็นพญาปลวกแล้ว
พญาไม่เจอ เจอแต่พระอินทร์ โอ้ มาป๋าดีใจครับรับจ็อบวันนี้ งานเหมา ประมาณครึ่งวันครับจบละ เวลาหมดเวลาพี่น้องสนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 จบด้วย KATO 50 ตันนะครับ8สูบ320 KATO 4 ได้6สูบเทอร์โบ200 กว่าแรงม้าครับเนี่ย VV8 นะ NK 500 ครับรหัสของเขา 500E ป่ะ โอ้ดูเบลนะ แบบ20 ตันสบายๆเนี่ย ยกแมคโครได้นะน้องเนี่ย โอ้ เจ้าหน้าที่ก็จะวัดนะครับเพื่อเอาเข้ากรมป่าไม้ นะครับ เสียดายเสียดายครับ เป็นรูเลย โพรงครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ